ฟิลเตอร์ที่จะบอกว่าเราเนี่ยใต้ตาคล้ำมากแค่ไหน และนี่ก็คือสภาพใต้ตาของเราที่ถ่ายไว้เมื่อ สี่ วันที่แล้วนะคะ โอ้โห นี่คนหรือหมีแพนด้าคะงง และวันนี้เราก็นึกครึ้มอะไรไม่รู้มาถ่ายดูใหม่ค่ะ โดยใช้ฟิลเตอร์นี้ ซึ่งทุกคนดูความเปลี่ยนแปลง ดูทุกคนคือมันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก โดยที่เราใช้ครีมแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ค่ะ น้องคนนี้เขาเป็น Eye Elixir ของ Dermofuture ค่ะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยไปดูรีวิวจากใน TikTok เนี่ยแหละ เราก็เลยซื้อตามเลย วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ คือแต้มไปที่ใต้ตา ห้า จุด แล้วก็นวดวนไปค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยซึมซาบเร็วมาก ที่สำคัญนะคะ เขามีสารสกัดจากไข่คาเวียร์ซึ่งนำเข้าจากยุโรป ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าใต้ตาของเราสว่างขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้การปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์อีกเลย เพราะว่าเราเปลี่ยนจากการปกปิดเป็นการรักษาด้วย Eye Elixir ของ Dermofuture แทนค่ะ ที่สำคัญนะคะ หลอดหนึ่งใช้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลย นี่คือเราใช้มา สิบสี่ วันยังไม่พองลงไปเลยค่ะ
เชื่อว่าหลายคนมักมองข้ามสาเหตุที่ทำให้ใต้ตาคล้ำโดยไม่ต้องนอนดึก แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาที่จะแก้ไม่ได้ แค่ใช้ Eye Elixir ผลิตภัณฑ์รักษาใต้ตาคล้ำนำเข้าจากยุโรป แค่ทาและนวดบริเวณใต้ตาเบาๆ จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น สาวกแพนด้าน้องแนะนำนะคะ